มองกล้องมองกล้องหน่อยเร็ว เอวมาเอวมาเอวมา ดังดัง
ไม่ที่ลมเลย
ขอเสียงวัยรุ่นซอยเสียตัวเลยขอเสียงวัยรุ่นเสียตัวเลย
ขอเสียงไว้ลุ้นนะแล้ว เสาเมื่อยกันมาเนี่ย <laughs> อ่าพักผ่อนหย่อนลมกินน้ำกินทานเย็นเหล่าเย็นเบียร์ หลังจากนั้นมาสังสรรค์บรรยากาศบนสวนโอ้ขี่เฮาเงยฟุ้นเงยกวนมาดิ
ช่วงนี้นะฮะ มองกล้องด้วยนะฮะ
วันนี้ผู้ใดเอาออกกล้องไปเด้อออกกล้องไปเด้อออกกล้องไปก่อนไปเด้อ จะเบิ่งตัวเองนะจะเบิ่ง เอาให้เบิ้ลเอาให้เบิ้ล เอาให้สุดเอาให้เบิ้ลทุกคนเลย
ขอพิเศษพิเศษนะ โอ้โห ยังไหวยังไหว
เอาเต้นเต้นผู้สาวเต้นผู้สาว
ทีนี้เราก็ว้าวุ่นเลย
โอ้ยเป็ดแต่แท้ด้วยว่ะ
ขอมือขอมือหน่อยแล้ว
เอาขอเสียงผู้สาวนักการด้วยเด้อ เอามามาแต่เมืองป่ามีบ่มีบ่เมืองป่าเมืองป่าก็มีขอเสียงเมืองป่าเลยเด้อเอาแห้งๆเอ้ยเอามาแต่หน้าตุงหน้าตุง
ไปต่อไปต่อ
หน้าตุงอยู่ใส่หน้าตุงหน้าตุงอยู่ใส่หน้าตุงอยู่ภูเก่ามาดิ
ช่วงนี้ดีเจบุญอุ้มจัดไหนนะ
ภูเก่าก็มีบ่
ใครอยู่ในทริปรายงานตัวด้วยนะ
เอาเต้นกันยาวๆเลยเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้เป็นตัวของเขา
เดี๋ยวได้เห็นตัวเองนะฮะ
อายุอยู่ข้างหลังเวทีก็มาเต้นเลยเด้อเอาอยู่ข้างหลังเวทีก็มีตอนนี้
ท่านผู้ชมที่นี่นะฮะ
เออท่านผู้ชมที่ดี
ยอไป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 
ระวังระวังแฟนเด้อระวังแฟนเห็นเด้อขอเสียงคนที่ไม่มีแฟนนะฮะบ่เชื่อหรอก
คนที่ไม่
บ่เชื่อหรอกพวกเขาบัดนี้ผมมีแฟนบ่งามปานนี้บ่มีแฟน
ดึงวัยรุ่นนะ